ก้ำกึ่งถ้าเป็นไปได้อะถ้าเป็นไปได้
ถ้าเป็นเรื่องที่ทำยากเว้ย
มึงเป็นเราไปเลยแล้วไปทำเว้ยเวลาไปหาเรื่องเขาจะได้ดูไม่ผิด
ไม่แต่ถ้าเป็นเรามันก็ไม่เรื่องอยู่ดี
ไม่เอาง่ายๆ
มันเสียอยู่กับเราอะเราต้องคุยกับเขาเว้ย
เล่นไปเรื่อยเว้ยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยถ้าเราเป็นตัวเราเองอ่ะมันเล่นอะไรไม่ค่อยได้เว้ยตอนเนี้ยเล่นอะไรไม่ได้เลยเว้ย
ใช่เพราะ
เขาไม่สู้
คือไอ้หลบนี้ตรงเนี้ยใครยืนเนี่ยขึ้นไม่ได้
แค่หาอะไรเล่น
เดี๋ยวกูบอกให้ฟังนะเว้ยมึงปลอมตัวเป็นแก๊งอื่นไปแทงซะไอ้
เฮ้ย E-Sport ลง12คนอ่ะ
ก็ให้มีเรื่อง
เอาจริงมึงใส่สูตรได้
มาเย็นแม่เรียบร้อยโดนจับไอ้เหี้ยจอนโดนจับทุกงานไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
ไอ้ที่พูดมาจอนโดนจับทุกงานเลยนะ
เกมทุกงาน
นั่นแหละที่กูจะบอกคือว่ามันพยายามจะถามกูนู่นนี่นั่นหลายๆรอบแล้วกูบอกกูไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูตอบ
ไอ้ที่นี่เสือกเกมทุกงาน
เฉินใกล้ถึงแล้ว
เพราะว่า
มอไซค์สัตว์ขับมอไซค์อีป๊อปนี่แหละ
ไม่เพราะว่าประเด็นอะที่กูจะบอกก็คือว่ากูจำได้แค่หมวก
รอแป๊บนึง
กูไม่ได้จำการแต่งตัวของไอ้จอนแค่นั้นเองมันก็เลยแบบเลือกที่จะแทง
เอ็มออกตัวแทนเพื่อนทำไมวะ
กูไม่ได้ออกตัวอะไรเลยกูแค่บอกในส่วนของกู
เราคุยกับตรงๆได้ป่าวว่าไฟนี้เสร็จแล้วแบบว่าอีกสักไฟสองไฟแล้วจบเลยแล้ว
เขาไหวไหมได้ไม่ไหวก็พัก
ไม่มันไอ้เหี้ยมันนานนานจริงแม่ง
คือมันรอเหนื่อยอ่ะ
ไม่ตึงมือแต่ก่อนแม่งไปกดดันหน้าโรงพยาบาลแล้วโคตรมัน
ต้องมองว่าเขาเป็นนี่ด้วย MC แล้วคนน้อย
จบระเบิดจบ
เขาบ่นเลยวะน่ะ
มากับสภาไง
เขาบ่นอ่ะเขาบ่น
ลุยครับพี่
ฝั่งไอ้เวลี่อาร์ทีแม่งโคตรเดือดเลยว่ะ
ใช่เหรอพี่
มันเหมือนมันมีเหตุการณ์มันด่าตำรวจไงแบบว่าเหมือนกับตำรวจไปจับฝั่งนึงแล้วก็ด่าจับอีกฝั่งนึงฝั่งนึงก็ด่าอะไรเงี้ย
ก็เหมือนตอนเรา
ไม่แรงหรอกก็เหมือนไม่แรงมากหรอกก็แค่แบบว่าเดินจะเดินได้เหี้ย
ไม่แรงหรอก
แหละ
ไม่ขออวยพรนะอวยพร
เขาบอกว่าอวยพรอวยพร
อวยพรอวยพร
เฮ้ย E-Sport ลงดิ
ขอให้พร
เอา E-Sport ลงไป
โอ้ยเหี้ยจะหลับเลยอะรู้ป่ะ
พี่คุยกับเขาไหมบอกถ้าไม่ไหวให้เขาพอก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่น
ได้ถ้าเจอ
ไม่แต่มันนานมากจริงๆนะ
อย่าเป็ดที่เล่นอย่าเป็ดที่เล่น
มันนานนี้เหี้ยเลยอะ
ก็ลงมาดิ
เขาไปเผารถใหม่หมดเลยไม่ลงกูดูลงเลยเล่นเลยเขียนเล่นดูเลยกูให้ไปเลยครบยังอ่ะ12อ่ะครบยัง
หลงอ่ะ
ครบยังอ่ะไอ้หลงทำไหล
พี่เรืองไงพี่เรืองเนี่ย
ขาดกูไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ย
เรื่องเหม่อเหรอ
เรื่องลงมาดิ
ไอ้เหี้ย
เมาลงไหนไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เรือง
แป๊บนึงแป๊บนึงเรียกไม่ได้ยินหรอก
เล่นแค่นั้นน่ะ
ไป
ไอ้แจ็คไอ้แทนไป
แจ็คมา
ขอชมขอชม
ไอ้โทนี่มันเรียกให้แล้วโทนี่มันเรียกให้แล้วพี่
พี่เฉินไม่เล่นล่ะ
ไม่เล่นก็กูขอดูกูอยากดูอ่ะไม่ได้หรอ
E-Sport ไม่ใช้เกาะเว้ยระบบ E-Sport ไม่ใช้เกาะ
14
ไม่ต้องเกาะ
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะมือเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้หลงไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลย
มันเปื้อนมันเปื้อนสูตร
เอายัง
ไม่เขาพร้อมยังไปถามเขาก่อน
เอาจริงเลยป่ะ
เรื่องลง
เอาจริงเลยเอาจริงเลยป่ะถามก่อน
ไปถามมาก่อนไปถามมาก่อน
จริงดิ
ถามว่าบิลลี่
เอายังพร้อมยัง
อย่าเพิ่งดีให้เขาตั้งตัวก่อน
เอาเซตก่อนก็ได้
มา ให้เขาไปเลยวะ
เอาละครับอ๋อเดี๋ยวให้ทีเดียวได้ไหมครับทีเดียวเลย
เปล่านะพี่เดี๋ยวจะเอา dog tag ให้ครับพี่ปัน
ทีเดียวเลย
อ๋อโอเค
ตอนนี้ก่อนครับได้ครับ
ไม่
ไม่ได้
ไอ้ชาร์ติ้งด้วยเพื่อนชาร์ติ้งด้วยชาร์ติ้งด้วย
ของใส่ช่องด้วย
ดูเลยดูได้ทั้งคู่มันขัดทั้งคู่
ไอพร
ครับพี่
มันเล่นขวาผิด
เฮ้ยดูไว้ชุด E-Sport ขอปากแบบ E-Sport หน่อยนะเว้ยเต้นตุ้งติ้งตุ้งติ้งไม่อยากดูเด้อ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พี่พร้อมแล้วครับ
กูไปก่อนกูไปก่อน
เรียบร้อยไปหนึ่งครับ
ตาย
บูทไปหนึ่งตาย
กูตายกูตาย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่แป๊บนึง
ทำอะไรทำอะไร
โดนไปสองไอ้เรือไอ้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเจ็บปากทางเองใจเย็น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 เดี๋ยวคนเลยพอ
ชุบได้ชุบได้ไอติมล้มไอติมล้มชุบได้ชุบได้
ลงล้ม
ไปชุบใครบอกเพื่อนนี้หมดไปสกี้หมดไป
ค่อยๆเล่นเพื่อนค่อยๆเล่น
ค่อยๆ
เดียวคนเดียวพี่
โดน
ตัวนี้วางปะ
โดน
ต่อต่อต่อ
พี่โดนไปสอง
กูแตกดังแบบใจให้ดู
พี่เฉินผมไม่พี่เทนพี่เทนผมทุบมาเลยนะพี่เทน
น้องกูอยู่ไหนวะ
กลับเล่นปืนไป
รอเขาอีกชั่วโมงนึง
ไม่ต้องปั๊ม
ไม่ปั๊มกูตีมันกูตีมัน
ปั๊ม
ปั๊มเลย
ไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มต้องรอไง
ปั๊มเลยก็ได้พี่ปั๊มเลยก็นานนะ
พี่เรื่องที่เป็น E-Sport เลยพี่จะลงไหนก็ไม่เอา
แล้วแต่ปั๊มก็ปั๊มแล้วแต่พวกมึง
ไม่พี่แต่เราพี่เฮียไปคุยกับเขาได้ไหมว่าเล่นไหนดีอะแม่งนานมากเลย
เอ้ยเอา MC มาลงกันหน่อยดิจะได้คุย
น้องกูไอ้เหี้ยใครทำไว้จัด
เริ่มหลับอะ
ฮะอย่าให้รู้นะ
ดูอยู่ดูดูพี่เปรมดีกว่า
ไอ้เหี้ยคนทำมึงอ่ะแม่งสลบหมดแล้วไอ้เหี้ย
มินโดนอะไรวะ
โดยเหี้ยหลอไงสัตว์
ไอ้เรื่องมึงโดนอะไร
เพื่อนเลยตัด
ไอ้เรื่องมึงโดนอะไรอะ
กูไม่ตีเพื่อนเลยกูตีมันตาย
ไอ้หลอ หรือเหี้ยสักคนนึงอ่ะไอ้เหี้ย
ใครนะแน่นอนพวกกูตี
มึงโดนอะไรอะมึงโดนอะไรตีอะ
มันตาย
ตีมันตาย
โดนที่ตีอ่ะนี่ครับเราเปลี่ยน
ตลก
เพราะตรงนี้แม่งไกลเกินกว่า MC
ไม่ตีเพื่อน
มา นานเราลองเปลี่ยนจุดเล่นไหม
ได้ครับผม
เพราะว่าตำรวจเขาตอนนี้เขาโฟกัสจุดในเมืองครับเขาไม่โฟกัสเราหรอกเราเล่นกันสนุกเลยผมว่าถ้าเขาให้เรานอกเมืองเราไปเล่นสักตรงไอ้นี่ไหมไอ้ตรงจุด
เล่นสนามม้าไหมครับ
ใกล้ๆเอาไหม
เสือมาเฮีย
เปรียมไหมหรือตรงไอ้นี่ก็ได้หรือตรงแถว
เสือยังมีเสือยังไอ้นี่เฮียอยู่
ตรงสนามม้าก็ได้นะเอาไหมสนามม้า
ตีในสนามม้า
ได้ครับว่าสนามม้าจุด
ได้เลยครับ
ได้เจอสนามม้าครับ
ใกล้ใกล้ใกล้ด้วยครับ
รอช้าขอโทษเขาต้องกลับมาเอารถไง
ช้าขอโทษนะครับ
เดี๋ยวพวกผมพาวครับ
เดี๋ยวพวกผมพาวครับไม่เป็นไร
โอ้โห
2,500เลยนะ
2,500นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวพวกผมไม่เดี๋ยวพวกผมพยายามกลับเข้าไปพวกผมพยายามเข้าไป
ผมอยากให้หมอเปลี่ยนมาชุบตรงนี้นะเอาตรงเวลา
ตาย
ตายหมดแล้วก็ชุบเลยอ่ะ
ไม่ก็ให้เขาเอารถไปไง
มันน่ายกเว้นนะ
ใช่แต่เฟดหน้าปล่อยนอกมากเลยรู้ป่ะ
จริงอ่ะ
หมออันนี้ ถ้าเป็นเฟกยี่หมอสามารถรักษาตรงนี้ได้เลยไหมครับแบบว่าเพื่อให้เขาเอารถกลับได้
ถามสภาพี่บอกสภาพี่บอกสภา
ให้หมอลองคุยกับสภา
เจได้ไหมคะเจ
ให้หมอคุยกับสภา
แล้วให้เขาเอารถกลับไปอ่ะ แป๊บมาครับ
ถ้าเขาชุบตรงนี้เราก็ปั๊มเพจไปเลยไหมพี่
คือมันใช้คำว่าเคส by เคสอะอย่าง
นอนเตียงไอ้โรงพยาบาลก็ได้ครับเนี่ย
ได้
เลทราย ใช่ใช่มันไวขึ้น
ให้เขาจะได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปนอนเนี่ย
MC เขา จะขอ
นี่แก๊งอะไรอ่ะ ที่ปล้นอ่ะ อาฮิรุ
อาฮิรุน่าเป็นแก๊ง B A B G ป่ะ
น่าจะรวมๆมาหลายๆคน
เอ้นี่ NTR แล้วก็ยาจกสองแก๊งรวมกัน
ก็ตามนั้น
บ้าแล้วอาฮิรุได้
อาฮิรุอยู่ยาจกปะ
อาฮิรุอยู่นู่นอยู่
ทางเราอะครับ
อยู่ D A B G แล้วนั่นปะ ที่อยู่ไอติมอะใช่ปะเออ
หมอคะถ้าชุบได้อะชุบตรงนี้ได้ไหมคะเพราะว่าน้าเขาโอเคค่ะ ในเมื่อกรณีสองฝ่ายเขาตกลงกันแล้วโอเค ชุบตรงนี้ได้นะคะ
เขาบอกว่านะให้ชุบได้
โอเคนะโอเคคุยแล้วนะอนุญาตได้ถ้าเราโอเค
ให้แล้วนะคะบอกให้แล้วนะ
แต่หมายถึงว่าแบบผอเขาโอเคหรือเปล่าไง
ผอเขาต้องคุยกับสภาอยู่แล้วครับหมอ ให้คำขาดจากสภาอยู่แล้ว งั้นบอกเขาเจอหนามานะ ซีเจอกันหนามานะครับเจอกันหนามานะ ไปหนามาไปเพื่อน
เดี๋ยวเขาต้องเอาถักให้เราอยู่แล้วเนี่ยบิน
หมาหนังเลิงอ่ะ
โทมมา
บัง
ไอ้สกอตกูช้อนมึงขึ้นมึงไวเพื่อนกูช้อนไว
บังเมื่อกี้ได้เล่นน่ะ
ใครขับคันใครกูขับให้หน่อยดิขอไปด้วยขอ
บังได้เล่นป่ะน่ะ
ผมเองผมไม่มีรถ
ฮะได้แทง
คือตัวแรกพี่ชายก็จัดเลยหรอ
ผิว
ปาดคอเลยอ่ะ
แบบว่าสดจัดอ่ะ
แต่ดูเหมือนเวลาเขาเล่นกับเราเขารู้ผมดูเหมือนเขาเก่งๆนะบางอย่างเขาก็ไม่รู้เลย
เออไม่แต่เขาดื้อนะขึ้นมา
อืม
โอ้แต่เขาแม่งปล่อยรอจนจะหลับเป็นของจริงอ่ะ
เออจริง
เอ้ยตีไฟหนึ่งเสร็จโอ้โหรอบึ้มเลย
อันนี้ก็ต้องไปรอเขาอีกใช่ไหมเนี่ย
เออรอ
โอ้โห ไอ้ dog tag นี่มันในนี่ป่ะพี่มันแบบว่า มันมีแบบว่านับแต้มตรงนี้ป่ะถ้าเราได้ dog tag เข้ามาเยอะอะ
อืม ไม่รู้
มันนับคะแนนตรงนี้ป่ะหรือว่านับแค่แพ้ชนะ
นับก็แพ้ชนะดิเพราะว่าแพ้ชนะเข้าไปเรื่อยไง
อ๋อใช่
อืม เบื่อจริง จริงเออจริงเลยอ่ะ ตอนนี้ไม่เคสอุ้มเปล่าวะ เอ้ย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  ยังอยู่
ยังคมอยู่ไม่เป็นไร
ได้อยู่
สนามนี้เลยเหรอ
สนามเนี้ย E-Sport GTA เล่นยังไงครับรอบนี้ นี่เชื่อนี่เป็นตำรวจว่าสัตว์ไฟขึ้นเลยแบบว่า ถ้าสมมติจะได้ทำอะไรอ่ะแต่ตื่น แบบนางอากาศอะไรเงี้ยตื่น แต่เนี้ย
รถไต่ถัง
อุ้ย
ใต้ถัง
แตก
เมื่อกี้เขาชุบตรงนู้นเลยใช่ปะ
เออดีละ
โอเคดีแล้ว
มันควรชุบนอกแหละเฟสอ่ะ
เขาจะได้เอารถแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลแล้วจะได้มาไวๆดีเที่ยวเลย
เวลามันเล่นกี่ชั่วโมงสี่เหรอ
ประมาณ
จริงๆคุยกับเขาก็ได้ครับ ผมว่า เราน่าจะไม่ถึงเที่ยงคืนปะ
ใช่พี่
5 ทุ่มจบแล้ว
ที่สภาบอกว่า4 ทุ่มนะ
4 ทุ่ม 5 ทุ่มจบแล้วจริงๆ4 ทุ่มจบ
โอ้เลยดิ
มาพี่เดี๋ยวผม
ฮัลโหลจี้ พอดีผมเห็นว่าตำรวจที่เครียดกันหนาเลยแบบจะชวนมาแบบว่าหลังจบเฟสอะไรอย่างเงี้ยเพราะเผื่อตำรวจอยู่กันเยอะว่างๆอะไรเงี้ยกะชวนแบบเฮ้ยสักแบบ20 20เจอกันหน่อยแล้ววางเงินเดิมพันเล่นกันสนุกสนุกไป training หรืออะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมฮะ ใช่ครับถือว่าเรามาคลายเครียดกันหน่อยแล้ววางเดิมพันเล่นกันสนุกสนุก ใจไหมฮะ อะไรครับครับยังไงทีมมาก็ได้ครับหรือตัวมาก็ได้ครับ
ค่าอะไรพี่
ขอบคุณครับ ครับผม
112แล้วก็72 113แล้วก็72พี่
แล้วเหมือนเขาจะเล่นเว้ย
ตำรวจเหรอพี่
น่าจะ
น้องไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อม
ไอ้ถ้าเป็น
เราไม่เล่น
อะไรสักอย่างอ่ะพี่ เอามึงนะ103ป่ะประมาณ103 103
ไอ้แซมท่าอะไรบ้างนะ
อะไร113
114 114แล้วพี่ย้ายไป114
114
ใช่เหรอ
114กับอะไรอะ
ไม่114เอ๊ะ115หรือ114วะ
ท่าไหน
อะ
ซิกโพส8น่าจะ115พี่
นำสองอ่ะ
ฮะ
นี่กันผมหาให้ นี่112พี่112กับ70
ฮัลโหลครับแป๊บนึง
112
112กับ
เขาอยู่ลงไปหน่อยลงไปหน่อย
112อะไรนะ
112แค่นี้เหรอวะ
ที่อะไรวะ
112กับ71 112กับ71
112นั่นไงวะ
112ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่นี้
113กับ72ไม่ใช่หรอ
นี่113เปลี่ยน
เคลื่อนแล้วครับเป็นเคลื่อนแล้วอีโมอ่ะ
ให้พี่ดา
110
อะไรอ่ะ
ไอ้นรกไอ้ควาย
ท่าอะไรอ่ะ
มึงปั๊มมาดิมึงปั๊มมาดิ
นี่ท่าเมื่อกี้พี่เนี่ยท่านี้ท่านี้
ที่แรงรถไปเยอะจังวะน่ะ
ท่าอะไรวะ
นี่เหรอ
ไอ้เหี้ยดูฆาตกรปะล่ะ
109
109กับแล้วพี่ลอง109กับ72ไอ้71 71แล้วก็71
โกงมาโคตรเหี้ยเลย
ตามไปได้นะ
เฮ้ยพี่ว่าโกคาโกงเนี่ยแบบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็จะบอกเขาออก
พี่หล่อลองอุ้มหน่อยพี่หล่อพี่หล่อทีหลัง
บัมไก่เหี้ยกูบัมไก่เหี้ยเฉินเนี่ยแม่กูปิวอ่ะแต่มันไม่เป็นเหี้ย
ทีหลังทีหลังทีหลังพี่
ดีอยู่ดีอยู่แต่พังง่ายจอนไม่ใช่พังง่ายไป
อ๋อ
ง่ายเหรอ อย่างนี้ดูพังไม่ง่ายนะ
แต่ถ้าแก๊งอื่นมีปืนก็ไปเลยนะ
ดูดิ
เนี่ยได้แค่นี้วะ
ใช่เหรอ
110เท่าไหร่
108
ต้องลองต้องลอง
ผมจำ
ชนเป็น10 รอบแล้วชนแรง
อะไร108กับ7 108กับอะไรวะ
71
เออ108 71
109หรือเปล่าพี่
เขาบอกเป็นตัวห่างนะ
108
ตัวห่างมาก
เออตัวห่าง
แล้วแข่งกันอ่ะตัวแข่งเหรอ
ปกติมันไม่ห่างขนาดนั้น
นี่111 111 111พี่111
111กับอะไร
111กับ71
ชม
เออ
ลำเลียงเขาทวงเลยมึงอ่ะ3,000นะ
โอเค
มึงเข้าไปมาให้เขาด้วยนะบอกเขาด้วยเอ้ยเขาบอกมา
ชนะทุกรอบเลยครับ โคจี
มีอยู่ในตู้